ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าสดใสครับ แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมา อ่าหลังจากไปเก็บเห็ดครับอ่าไปเอาหมาน้อยเข้าบ้านแล้วเสร็จ ขออนุญาตมารีวิวครับ เอฟ ซี อยากให้รีวิว หลายคนละครับป่ะเป็นอีแตนทรงใหญ่นะมาเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องเอง อ่า อุ้ยพายุเข่าครับทั้งอีสานใต้เอา เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ พายุแทแททักกี้ประมาณนี้แหละอ่ามา เพิ่งรับรถมาตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งมีเวลาได้รีวิวครับฮะเพราะว่ายากเวียกยากการไหล ยากเนาะอู้ถือว่าเป็นอีติน อีแตนส่งใหญ่นะครับ นะ เจ้าของเดิมคนแก่ครับต่อแล้วแล้วเสียชีวิตว่าสัตว์เฮ็ดบ่แล้วครับนะ ทำไม่เสร็จนะจำเป็นต้องได้ขายครับ ได้แก้ไขหลายอย่างพอสมควรป่ะขออนุญาตรีวิวรูปลักษณ์ภายนอกนะครับอ่าให้ลูกค้าเห็นครับเนี่ยคนแต่ง ระบบโฟมระบบไฟมาเบิดละครับเนี่ยมา ตัวนี้เป็นเครื่อง แซด ที่ หนึ่งห้าห้า ดี ไอ ครับอ่า Direct Injection เห็นป่ะครับนี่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 อ่า พร้อมไดสตาร์ทต่อสายไปเรียบร้อยครับเนี่ย อ่า มีไดเด้อตัวนี้นะผู้เฒ่าผู้แก่ครับเอาไปแต่งไซครับมา อ่า มามามาดูข้างบนก่อนจะพาเบิ้งรูปลักษณ์เบิดขั้นครับมือนี่หลายที่พาทดลองขี่พร้อมอ่ะยังบ่ล้างนะพี่น้องนี่ ยังไม่ล้างครับ ไปเก็บงานมาเรียบร้อย อ่าเบาะนั่งครับเบาะนั่งมีหลังคาเหล็กครับนี่นี่ หลังคาเหล็ก มานะครับ ขนาดความยาวของ กระบะนะครับอ่ายาวของตัวรถนี่สี่เมตรแปดสิบครับอ่า สี่เมตรแปดสิบแต่ว่ากระบะนี่ยาวสามเมตร อ่า แต่ตัวกระบะนี่สามเมตร สูงเมตรสามสิบโอ้ได้สูงแห้งครับนี่เป็นริ้วเหล็กนะครับข้างบนเนี่ย บรรทุกเขาบรรทุกมันบรรทุกอ้อยบ่ต้องห่วงครับอ่า อันนี้เขาเรียกว่าแตนซ่องเอวครับอ่าเอวสี่ล้อสี่ล้อใหญ่ครับอ่าเป็นโค้งของเอวสี่ล้อใหญ่ได้เนี่ยคุณเอาเบิ้งเผาครับ เผาใหญ่เลยเห็นบ่ อ่าบรรทุกไม่ต้องห่วงครับอีแตนส่งหกล้อว่ายังไงครับ มา ความกว้างครับ อ่าได้เม็ด เม็ดเจ็ดสิบ อ่ากว้างเม็ดเจ็ดสิบมือนั้นไล่ไปสองเม็ดหวานบ่ฮอดนะ อ่ากว้างเม็ดเจ็ดสิบสูงเม็ดสามสิบยาวสามเมตร โอ้ ยาวทั้งใหญ่ครับนี่นี่นี่ พื้นปูพื้นไม่จิกครับเนี่ยโมมีโมมีมองฟิวเลยครับเนี่ย อ่า ใช้งานน้อยมากนะอ่าเก็บขอบเบิ้งไม้ไม้แป้นแผ่นใหญ่ครับนี่อยู่ข้างๆเนี่ย อ่ารถเพิ่นไว้ในโฮมเด้อ เออนี่ สวยๆเลยครับนี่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 อ่า